สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ที่เล่าเรื่องเรียบง่ายและมีประโยชน์ อยู่กับผมในกระจอกนะครับ วันนี้มีเรื่องราวบางอย่างที่อยากเล่า และชวนคุณลองคิดไปด้วยกัน Negative Income Tax คนไทยต้องยื่นภาษีทุกคนคืออะไร กลายเป็น keyword ค้นหาขึ้นมาทันที หลังจากวานนี้ นายวรนแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลัง กล่าวถึงแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงการคลัง ภายใต้การจัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ โดยหนึ่งในใจความสำคัญ คือการเปิดเผยถึงความคืบหน้า การเชื่อมโยงข้อมูลพัฒนาฐานข้อมูลขนาดใหญ่ สิบ หน่วยงาน เพื่อนำไปสู่การออกแบบนโยบายสวัสดิการในลักษณะ Negative Income Tax ให้กับคนไทย วางเป้าหมายให้สามารถเริ่มใช้ได้ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผ่านหลักการเริ่มต้นสำคัญ โดยทุกคนต้องเข้าสู่ระบบภาษี เพื่อยืนยันรายได้ หากรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ จึงจะได้รับสวัสดิการแทน สำหรับแนวคิดภาษีเชิงลบ คือระบบที่ให้ประชาชนทุกคนต้องยื่นแบบภาษี แม้มีรายได้น้อยกว่าค่าลดหย่อน เพื่อให้รัฐใช้ข้อมูลรายได้ คัดกรองสิทธิสวัสดิการอย่างแม่นยำ หากรายได้สูงกว่าเกณฑ์ เท่ากับจ่ายภาษีตามปกติ หากรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ เท่ากับไม่ต้องเสียภาษี เพราะไม่ต่างจากภาษีติดลบ และจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐแทน โดยกระทรวงการคลังเตรียมใช้ระบบนี้เป็นเครื่องมือปฏิรูประบบภาษีและสวัสดิการ ลดความซ้ำซ้อนของโครงการช่วยเหลือกว่า ยี่สิบ รายการ เชื่อมฐานข้อมูลรายได้ประชาชนเข้าด้วยกัน ด้านข้อมูลจากฟินโนมีนาบริการทางการเงินเผยเพิ่มเติมว่า แท้จริงแล้ว Negative Income Tax เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นจากนักเศรษฐศาสตร์ มิลตัน ฟริดแมน ในสหรัฐอเมริกา ช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อแก้ปัญหาสวัสดิการที่ซ้ำซ้อน และไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งต่อมาได้พัฒนามาเป็นระบบ Earned Income Tax Credit ที่ใช้ในหลายประเทศ เช่น สหรัฐ แคนาดา และสหราชอาณาจักร คนไทยหลายสิบล้านคนต้องเข้าสู่ระบบภาษี นั่นเท่ากับว่า ถ้าประเทศไทยมีการนำนโยบาย Negative Income Tax มาบังคับใช้จริง จะดึงอีกหลายสิบล้านคนเข้าสู่ระบบภาษีครั้งใหญ่ เนื่องจากหากประเมินจากข้อมูลของสภาพัฒน์แล้ว จะพบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากจำนวนแรงงานในระบบ สิบเก้า ล้านคน แต่มีผู้ยื่นแบบภาษีเพียง สิบจุดเจ็ด ล้านคน และท้ายที่สุด เหลือผู้ที่มีรายได้สุทธิที่อยู่ในเกณฑ์ต้องเสียภาษีเพียง สี่จุดสอง ล้านคนเท่านั้น โดยจุดที่น่าสนใจคือ คนไทยบางส่วนไม่รู้ว่าการยื่นแบบภาษีและเสียภาษีเป็นหน้าที่ตามกฎหมาย อีกทั้งไม่เคยรับรู้ว่าการยื่นแบบไม่ได้หมายความว่าต้องเสียภาษี หรือหากมีเงินได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จะได้รับการยกเว้นการเสียภาษี ซึ่งสัดส่วนผู้ไม่รู้กระจุกตัวอยู่ในกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย หรือมีสถานะทางการเงินที่ไม่ดี ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่า นโยบายนี้หากเดินหน้าเต็มรูปแบบ จะเปลี่ยนโฉมระบบภาษีของไทยครั้งใหญ่ เพราะการบังคับให้ทุกคนต้องยื่นแบบภาษี ไม่เพียงแต่ทำให้รัฐมีข้อมูลรายได้ของประชาชนครบถ้วนเป็นครั้งแรก แต่ยังเป็นการขยายฐานผู้เสียภาษีโดยอัตโนมัติ ในมุมของรัฐ ข้อได้เปรียบสำคัญ คือได้ฐานข้อมูลรายได้ที่ครอบคลุมทั้งประเทศ ลดปัญหาการกระจายตัวของข้อมูลที่อยู่ตามหน่วยงานต่างๆ และสามารถคัดกรองผู้มีสิทธิ์รับสวัสดิการได้ตรงเป้า ลดความซ้ำซ้อนของโครงการช่วยเหลือกว่า ยี่สิบ รายการ ขณะเดียวกันยังเปิดโอกาสให้รัฐจัดเก็บภาษีจากผู้มีรายได้สูง ที่ไม่เคยอยู่ในระบบมาก่อน ทำให้รายได้ภาครัฐเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องปรับขึ้นอัตราภาษี ในมุมของประชาชน ผลกระทบจะแตกต่างกันไปตามกลุ่มรายได้ กลุ่มที่เสียภาษีอยู่แล้ว แทบไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก เพราะคุ้นชินกับการยื่นแบบอยู่แล้ว แต่อาจเจอกระบวนการตรวจสอบรายได้ที่เข้มงวดขึ้น กลุ่มที่มีรายได้พอสมควร แต่ไม่เคยยื่นภาษี จะถูกดึงเข้าสู่ระบบ อาจต้องเริ่มเสียภาษีจริง หากรายได้เกินเกณฑ์ ถือเป็นผู้เสียประโยชน์ชัดเจน กลุ่มรายได้น้อยหรือตกหล่นจากสวัสดิการ จะเป็นผู้ได้ประโยชน์เต็มที่ เพราะเมื่อข้อมูลรายได้เข้าสู่ระบบ รัฐจะมองเห็นปัญหา และจ่ายเงินช่วยเหลือได้แม่นยำมากขึ้น ในระยะยาว นโยบายนี้ยังช่วยสร้างวินัยการยื่นภาษีให้เป็นเรื่องปกติของคนไทย เพิ่มความโปร่งใสในการจัดสรรสวัสดิการ และทำให้นโยบายช่วยเหลือมีเป้าหมายที่ชัดเจน ลดการใช้เงินผิดกลุ่ม ซึ่งหากบริหารจัดการได้ดี อาจช่วยลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างระบบสวัสดิการที่ยั่งยืนในระยะยาว อย่างไรก็ดี ความท้าทายสำคัญ คือการทำให้ระบบยื่นภาษีใช้งานง่าย ครอบคลุมถึงพื้นที่ชนบท และกลุ่มนอกระบบ รวมถึงต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่า การยื่นแบบไม่เท่ากับต้องเสียภาษี เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด และเตรียมรับมือแรงต้านจากกลุ่มที่เคยอยู่นอกระบบเป็นต้น ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณ ถ้าคุณชอบบทความนี้ช่วยกดไลค์เพื่อติดตาม หรือแชร์ให้เพื่อนฟังเรื่องนี้ด้วยนะครับ